สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ 16-30 เมษายนนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกรกฎก็ดูได้เช่นกันค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์นะคะ ก็ดูได้เช่นกัน มาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นการเปิดดวงโดยรวมจริงๆนะคะ แบบอ้อมๆแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันบ้างก็ได้นะคะ ชาวกรกฎสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังการห่างเหินนะคะ การไม่เข้าใจกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ถ้าไม่มีเรื่องราวของการห่างเหิน การไม่เข้าใจกันตรงนี้เนี่ย ให้ระวังสุขภาพร่างกายเลยค่ะนะคะ มาแบบไม่ทัน โรคเครียดอะไรได้หมดนะคะ คนของคุณหรือตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะสภาวะตึงเครียดกันทั้งคู่ด้วยหรือเปล่าเอ่ย มันก็เลยน่าจะมีเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรือแม้แต่กระทั่งว่ามีประเด็นเรื่องราวของ เรื่องของ ปัญหานะคะ ปัญหาของยวดยานพาหนะก็เป็นไปได้ในความ ยวดยานพาหนะนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักครอบครัวให้ระวังแค่เรื่องตรงนี้ค่ะนะคะ แต่เราเชื่อว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ในความสัมพันธ์ให้ระวังค่ะนะคะ ระวังที่คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะ คิดว่าเขาไปมีคนอื่น ด้วยความห่างเหินด้วยความห่างไกลบางคู่ห่างไกลกันนะคะ เราเห็นว่าก็ให้ระมัดระวังดีๆก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้อาจจะมีปากเสียงหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีความคิดเห็นแตกต่างเป็นเรื่องราวของการใช้อารมณ์นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวให้ระวังเลยค่ะนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ นะคะ มีประเด็นแน่นอนแล้วล่ะคุณน่าจะจบกันมาจากเขาเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แต่เราเชื่อว่าน่าจะจบกันมาสักพักละ นะคะ แต่เราก็เชื่อว่าคุณก็ยังคงไม่ลืมนะคะ เรายังคงไม่ลืมแน่ๆ ตัวคุณเองยังคงไม่ลืมนะคะ ด้วยความที่จบกันมาแบบเขาเทคุณเลยอะเทแบบไม่ทันคาดฝัน ไม่ทันคาดคิดด้วยนะคะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีบุคคลอื่นแน่นอน ก่อนจบกันเราเห็นว่าคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะยื้อกันมาสักพักละ ความรักของคุณนะคะ มันน่าจะนิ่งกันมาสักพัก หรือความรักของคุณมันน่าจะจืดจางกันมาสักพักละ แต่ตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่าทุกอย่างนะคะ ทุกอย่าง มันพังอะนะคะ มันพังแบบที่ว่า อาจจะเป็นเพราะหนึ่งอารมณ์ของเขาเป็นที่ตั้งก็ได้ อาจจะเป็นว่าเขาจะทำอะไรก็ตามใจตัวเองก็ได้นะคะ โดยที่เป็นฝ่ายเทคุณไปทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจนะคะ เสียใจแล้วก็คิดมากแล้วก็คิดเยอะด้วยนะคะ ช่วงนี้ของชาวที่มีประเด็นค่ะ ยังคงไม่ลืมเขานะคะ ยังคงแบบว่ารักแหละ เรามองว่าคุณยังรักเขามากนะคะ ถ้าไม่รักมากเนี่ยป่านนี้คุณก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรคลายความทุกข์ได้แล้ว แต่เราเชื่อว่าคุณน่าจะจบกับเขามาสักพักแล้วก็ความทุกข์ตรงนี้ยังไม่ได้คลายนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ว้าว โอเคค่ะ เป็นเพราะเขาหรือเปล่าคะที่ทำตัวแบบว่าไปแอบนอกใจคุณไปแอบนอกลู่นอกทางหรือไปแอบมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะแล้วเราคุณก็น่าจะรู้แหละนะคะเอาง่ายๆก็คือหนึ่งแหละตัวคุณเองอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่า อาจจะระแคะระคายหรืออะไรมาก็ตามทีคือลักษณะว่าคือคุณน่าจะมีคู่แข่งละนะคะในเรื่องของความรักตรงนี้ จบค่ะนะคะมันเป็นการจบจริงๆแต่ตอนนี้เราก็เห็นว่าเขาก็พยายามค้นหาตัวเองพยายามค้นพบตัวเองอะว่าจะเอาไปจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะอาจจะเป็นฝ่ายชาวกรกฎเองก็เป็นไปได้ที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอะนะคะ ก่อนแทรกแซงก็คือความรักของคุณกับเขามันนิ่งกันมาแล้วมันยื้อกันมาสักพักแล้วนะคะความรักมันความสัมพันธ์มันจืดจางกันมาสักพักแล้วนะคะถ้าเป็นฝ่ายชาวกรกฎเป็นผู้กระทำนะ แต่เขาบอกมาว่า โอเคค่ะนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าความรักตรงนี้เนี่ยมัน จบกันมาสักพักละทุกวันนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาก็พยายามแล้วค่ะนะคะเขาพยายามรู้ชะตาตัวเองว่าทุกอย่างมันน่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆโดยที่เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแต่มันต้องเกิดขึ้นนะคะทุกวันนี้ทำตัวนะคะทำตัวแบบว่า พยายามไม่สนใจแล้วค่ะนะพยายามเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตเริงร่านะคะคือพยายามเขาเรียกว่า อยู่ให้ได้นะคะเท่านั้นเองอยู่ให้ได้แล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องราวของความรักมากมาย ไม่ได้มาคิดมากไม่ได้มาคิดเยอะนะคะเราเห็นว่าเขาเป็นแบบนี้ บางคู่นะคะเรามองว่าบางคู่ใจของคุณจริงๆลึกๆแล้วอ่ะมันก็ยังตัดกันไม่ลงนะ ยังคงมีคิดถึงกันนะตัวคุณก็คิดถึงเขาตัวเขาจริงๆเขาก็แอบคิดถึงคุณนะคะแต่เรื่องราวตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะจบกันมาแล้วมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ค่ะนะคะ โฟกัสไปที่ความสุขโฟกัสไปที่เหมือนกับว่า ไม่ได้มา คิดมากไม่ได้มาเครียดมากเรื่องราวของคุณ โอเค ถ้าเป็นฝ่ายชาวกรกฎเป็นผู้กระทำเขาบอกมาว่าสิ่งที่เขารู้อ่ะคือหนึ่งเขารู้โดยบังเอิญจริงๆเขาจับโป๊ะคุณได้นะคะ จับโป๊ะว่ามันมีเรื่องราวของคุณเข้ามาแทรกหรือแม้แต่กระทั่งว่า คุณคบหาดูใจกันกับเขาเนี่ยหนึ่ง เราเห็นว่าหนึ่ง เรื่องราวระหว่างคุณสองคนต้องมีบุคคลใดคนหนึ่งที่มีเรื่องราวของคนอื่น ที่เป็นพันธะผูกพันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะมันก็เลย ลักษณะทุกอย่างต้องแบบเป็นแบบนี้นะคะทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้จริงๆจบแบบนี้จริงๆนะคะโดยที่เขาก็เหมือนกับว่า ก็เสียใจไม่ใช่ไม่เสียใจเสียใจในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าเป็นฝ่ายชาวกรกฎเป็นผู้กระทำนะเพราะมันเป็นเรื่องของการหนึ่งจับโป๊ะได้อะแตกหักเลยนะคะเป็นฝ่ายเทเลยอะไรประมาณนี้ตัวคุณเองก็คิดถึงไม่ใช่ไม่คิดถึงตัวเขาก็คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะนะคะทำอะไรไม่ได้จริงๆต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและคิดถึงซึ่งกันและกันนะคะนี่คือเรื่องราวของชาวกรกฎเดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจของคุณกับเขาบ้างจะเป็นยังไงนะ เราเชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มันเหมือนกับ ที่มันจบกันมาน่ะมันจับ เรื่องมันแดงนะคะมันจับโป๊ะกันได้นะคะแต่การจับโป๊ะได้ตรงนี้มันเป็นเหตุบังเอิญอะ โอเค ว้าวชาวกรกฎ คุณเป็นฝ่ายบล็อกเป็นฝ่ายเทเขาเหรอหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าเขามาจับโป๊ะคุณได้หรือว่าเขากระทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณจับโป๊ะได้นะคะ บล็อกเทเลยค่ะไม่สนใจเลยค่ะผิดหวังในความรักครั้งนี้คุณรู้สึกว่า มีความรักคนอื่นเข้ามาแทรกแซงแล้วล่ะในความสัมพันธ์นะคะที่คุณแบบว่าเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ตั้งตัวไม่คาดคิดอะนะคะว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันมีอะไรเป็นนัยยะฟ้องมาอยู่แล้วด้วยนะคะว่า ก่อนหน้านี้คุณกับเขามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เอ๊ะทำไมมันไม่ผูกมัดกันเลยทำไมคือเขาไม่ให้ความชัดเจนถึงแม้ว่าเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณยังไงก็ตามทำไมเขาไม่แสดงทีท่าว่าจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือแม้แต่กระทั่งว่า ไม่แสดงทีท่าที่ว่าจะลงเอยอะไรกับคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือลักษณะตรงนี้เอาง่ายๆก็คือในใจของคุณตอนนี้คือคุณผิดหวังแล้วล่ะนะคะคุณคิดว่าโอ้ทำไมชีวิตนี้ฉันต้องมีเรื่องของความรักฉันไม่เคยสมหวังสักทีเรื่องของความรักฉันทำไมอาภัพอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ตอนนี้มันเป็นการบล็อกการเทแล้วนะคะอยากติดต่อก็อยากติดต่อแต่ในใจจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่า ศักดิ์ศรีอะค่ะนะคะแต่ศักดิ์ศรีคุณมาละนะคะตรงนี้คือ เสียใจนะแต่ตัดสินใจไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่คิดจะเหมือนกับว่าไม่คิดงอแล้วล่ะอยู่ใน safe zone ของตัวเองละนะคะ ขอดูหน่อย มันรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเหมือนกับว่าคุณรอความชัดเจนกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันไม่เป็นผลสักทีนะคะตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นความรักความสัมพันธ์ของรักสามเศร้าด้วย มันก็เลยทำให้ตัดสินใจเด็ดขาดและจริงๆของชาวกรกฎทั้งที่ตัวคุณก็เสียใจไม่ใช่ไม่เสียใจนะคะ มาดูค่ะ ใจนึงมันเหมือนว่าที่จบกันมาเนี่ยรอเขาติดต่อกันมาแล้วมันไม่มีหนทางวี่แวว มันก็เลยทำได้แต่โอเค โฟกัสตัวเองดีกว่านะคะ โกรธก็โกรธ อคติก็อคติในความรักครั้งนี้แต่ก็ยังเสียใจ ยังคงรักเราเชื่อว่าคุณยังคงรักเขานะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาค่ะ มันฟ้องมาชัดเจนมากเลยล่ะว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่หนึ่งตัวเขาอาจจะไม่ได้ให้ความจริงจังกับคุณเลยนะคะเป็นความรักที่เขาก็ไม่ได้คิดจะผูกมัดด้วย เพราะว่าเขาก็ยังอยากที่จะมีความรัก ไปเรื่อยๆได้นะคะ ว้าว เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นกระทันหันจริงๆอ่ะไอการจับโป๊ะได้เนี่ยในความลับเนี่ยนะคะเขาอาจจะไปแอบคบหาดูใจคนอื่นเล่นๆอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าไปลองคุยกับคนนู้นคนนี้ดูที่ปิดบังคุณอยู่อะไรแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้ ทั้งนั้นมันก็เลย มันไม่รอดพ้นอ่ะเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างความลับมันไม่มีในโลกค่ะนะคะมันเกิดโป๊ะแตกกันขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำอะไรไม่ได้จริงๆต่างคนต่างอยู่จริงๆแล้วก็มีปากเสียงกันอีกต่างหาก เนี่ยเขาแอบปกปิดคุณอะนะคะเขาบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะเขาปกปิดคุณเพราะเขามีความลับต่อคุณเพราะเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาก็พร้อมที่จะมีรักไปได้เรื่อยๆได้นะคะโดยที่ไม่ผูกมัดใจคุณเหตุการณ์มันก็เลยต้องจบกันมาแบบนี้นะ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาค่ะแต่ถ้าจะถามว่าเขาก็มีใจให้คุณไหมเขาก็มีใจให้คุณนะแต่เนื่องด้วยว่าการกระทำตัวของเขานะคะ มันบ่งบอกได้นะว่า แอบนอกลู่นอกทางแอบนอกใจคุณนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นความรักที่ ยังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับคุณชัดเจนมากนักนะคะ โอเคทำให้คุณเสียใจไหมก็เขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาก็คงทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังนะคะตรงนี้แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะเราเชื่อว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะนะคะต่างคนต่างอยู่ ใจก็มีให้ใจก็คิดถึงไม่ใช่ไม่คิดถึง นี่แหละเขาเรียกว่าผลจากการกระทำนะคะผลจากการกระทำมันก็ต้องเลยลงเอยแบบนี้จริงๆกลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่มันมีอุปสรรคเยอะแยะเลยมากมายเลยนะคะปัญหาอุปสรรค มันยากอะเรามองว่ามันยากมากๆนะคะด้วยความที่ตัวเขาเองก็ย่อมรู้นิสัยตัวเองนะคะว่าเป็นคนที่ โอเค พร้อมมีรักไปเรื่อยๆได้นะคะส่วนตัวคุณเองมันผิดหวังไปแล้วนะคะตัวคุณเองไม่เอาละตัวคุณเองตัดสินใจละที่จะจบนะคะเท่านั้นเองค่ะนี่คือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ว่ายังมองไม่เห็นลู่ทางหรือช่องทางที่จะหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ของชาวกรกฎค่ะแนวโน้ม15วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัดสินใจแล้วจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะเสียใจยังไงแต่คุณตัดสินใจแล้วอะนะคะคุณตัดสินใจใน เหมือนกับว่าคุณรู้อะนะคะว่าคุณรู้ว่า เขาก็มีอะไรปิดบังคุณอยู่นะคะคุณรู้อยู่เต็มอกเลยจริงๆหรือแม้แต่กระทั่งว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันไม่มีหนทางที่มันจะชัดเจนมากกว่านี้นะคะมันก็เลยเสียใจนะคะแล้วก็แนวโน้ม15วันนี้คุณก็เสียใจเช่นกันแต่อย่างน้อยๆคุณก็น่าจะเริ่มคิดได้ว่าในเมื่อชีวิตของตัวเองนะคะไม่ว่าจะผ่านพ้นอะไรมาก็ตามนะคะจะเป็นทุกข์จะเป็นร้อนจะเสียใจขนาดไหนชีวิตนับจากนี้ไปคุณบอกว่า คุณจะไม่ยี่หละอะไรละคุณจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรละคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีละนะคะ คือหนักหนาก็เจอมาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ด้วยความที่ก็รักเขาไม่ใช่ไม่รัก เห็นว่าคุณอยากกลับไปหาเขาด้วยนะ หรือเปล่าเอ่ย ขอดูหน่อยค่ะหรือแม้แต่กระทั่งว่า ถ้าจะบอกว่าคุณโฟกัสไปที่งานเงินของคุณมากกว่าไหมโอเคชัดเจนนะคะถ้าเราจะบอกว่าคุณอยากจะกลับไปหาเขาไหมใจหนึ่งคุณก็อยากจะกลับไปหาเขาอะแต่ด้วยความที่คุณตัดสินใจแล้วคุณเลือกเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะแล้วเราก็เห็นว่าคุณก็รู้สึกว่าโอเคคุณสงสารหัวใจตัวเองแล้วล่ะหัวใจฉันมีค่ามากอะนะคะโฟกัสอนาคตดีกว่าโฟกัสในความสำเร็จเรื่องการงานการเงินดีกว่าเรื่องหน้าที่ของตัวเองดีกว่ามีอะไรที่ตัวเองต้องทำอีกตั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะโดยที่พยายามเขาบอกว่าโดยที่พยายามปล่อยปัญหาตรงเนี้ยมันเป็นแบบว่าเป็นปัญหาที่แบบว่า ไม่ไปเครียดไม่ไปจมปักไม่ไปคิดมากอีกต่อไปแล้วนะคะนับจากนี้ไปหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงฉันก็ไม่ได้แคร์ละอะไรประมาณนี้นี่คือแนวโน้มของชาวกรกฎค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าฝั่งเขาบ้างจะเป็นยังไงเอ่ย แนวโน้ม15วันนะคะ ของชาวกรกฎ โอ้ ว้าว จบค่ะนะคะจบแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยมันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาฟ้องมาน่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยอะระหว่างคุณกับเขานี่คือสิ่งที่เขาบอกมาหรือแนวโน้มของเขาที่เขาบอกมาแบบว่าโอเคเขาก็จะเริ่มต้นใหม่นะเขาก็กลับไปต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะโดยที่เรื่องราวของคุณเขารับรู้แล้วล่ะนะคะว่ามันจบแล้วเขาก็ไม่สนใจอีกต่อไปละนะคะตรงนี้ไม่สนใจแล้วล่ะกับความสัมพันธ์ที่ว่ามันจะไปถึงไหนหรือไม่ถึงไหนก็ตามทีคือมีอนาคตตัวเองแล้วก็ปล่อยปัญหาเนี้ยทิ้งไว้คลากสังโดยที่ว่าไม่หันมาเคลียร์ใจกับคุณด้วยโดยที่ไม่มีแม้แต่คำว่ากระทั่งว่าแม้แต่คำขอโทษนะคะเรามองเห็นว่าคำขอโทษไม่มีตรงนี้ที่เกิดขึ้นคือปล่อยปัญหาไปน่ะนะคะ ปล่อยไปซะดื้อๆเลยอาจจะเป็นว่าเขารู้ตัวเองก็เป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนนอกใจคุณหรือเปล่าเขาก็รู้เองว่าเรื่องราวตรงนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะจบกันมาละไหนๆก็ไปต่อกันไม่ได้ละก็ปล่อยมันเลยตามเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าในใจลึกๆจริงๆอ่ะ ว้าวโอเคไม่ค่ะนะคะ ต่างคนต่างโฟกัสชีวิตของตัวเองนะคะส่วนตัวคุณเนี่ยโฟกัสไปที่งานนะคะแน่นอนมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณที่คุณบอกคุณต้องทำนะคะส่วนตัวเขาก็เหมือนกับว่านับจากนี้ไปเขาจะไม่รับรู้เรื่องของคุณละคือเขาจะปล่อยวางละปัญหาตรงนี้พอละนะคะคือไหนไหนมันไปต่อกันไม่ได้ละมันจบกันมาแล้วมันเลิกลากันมาแล้วก็อยู่แบบตัวเองดีกว่านะคะอยู่กับตัวเองได้โดยที่ ไม่ต้องมีคุณเขาก็อยู่ได้นะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ บทสรุปค่ะ ของชาวกรกฎค่ะ ว้าว โอเคมันเป็นความรักที่มันคุณรู้ว่าที่ผ่านมามันไม่ผูกมัดเลยนะคะ คุณอยู่แบบปลงละพยายามปรับตัวปรับใจละนะคะปรับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ยอมรับสภาพเรามองว่าคุณยอมรับสภาพมากกว่าเพราะคุณคิดว่าไอ้ที่คนที่คุณรักคนเนี้ยนะคะคุณก็ไม่ได้ไหนๆก็ไม่ได้แล้วก็ปล่อยวางสักทีเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่จะบอกว่าถ้าจะบอกว่าอนาคตเร็วๆนี้มีคนรักหรือมีใครเข้ามาหยิบยื่นไมตรีให้คุณไหมคุณบอกว่าคุณก็ไม่สนใจละนะคะคุณพยายามนิ่งที่สุดละนะคะมีคนเข้าหาคุณด้วยคุณก็ไม่เอานะคะตรงนี้เพราะคุณบอกว่า คุณไม่อยากจะเจอความรักที่แบบมันไม่มีการผูกมัดเป็นความรักที่ว่า มีเรื่องของการปันใจมีเรื่องของการนอกใจนะคะ ว้าวโอเค และอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณไม่อยากเจอความรักที่แบบว่าปันใจนอกใจไม่พอความรักที่คุณต้องคอยเป็นฝ่ายทุ่มเทนะคะเป็นฝ่าย มอบใจให้นะคะเป็นฝ่ายที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องแบ่งรับแบ่งสู้อะไรประมาณนี้ความรักที่ว่ามอบหัวใจไปเต็มร้อยเนี่ยแต่ได้รับสิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันเหมือนกับว่าคุณรู้อยู่ว่าคุณจะไม่เอาอะถ้าคุณมอบหัวใจให้ใครไปคุณให้ไปเต็มร้อยแน่แต่ถ้าคุณได้รับกลับคืนมามันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของหัวใจนะคะความยุติธรรมมันไม่เกิดตรงนี้คุณบอกว่าคุณไม่เอาแล้วความรักที่มันไม่มีความยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะความรักที่ไม่มีความผูกมัดใดๆเลยแล้วเราก็เห็นว่าชาวกรกฎช่วงนี้ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรพยายามอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นทั้งที่เขาบอกมาว่า มีคนอื่นเข้ามาหาคุณนะคะมีคนอื่นเข้ามาหาคุณค่ะแต่คุณไม่เลือกอะทิฐิเราเชื่อว่าคุณมีทิฐิในเรื่องของความรักแล้วล่ะนะคะกลัวความรักที่ไม่ผูกมัดกลัวความรักที่ไม่มีความยุติธรรมสำหรับคุณนี่คือบทสรุปของชาวกรกฎเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าคนโสดค่ะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ15 วันหลังของเดือนเมษายนนะ อดทนอดกลั้นค่ะคนโสด เราเชื่อว่าคุณอดทนอดกลั้นใช้ความพยายามอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อ มองเพื่อวางเป้าหมายอนาคตให้กับตัวเองอะค่ะนะคะคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อวางอนาคตให้กับตัวเองแล้วล่ะนะคะคือไอในใจของคุณอะมันเหมือนกับว่าคุณเจ็บมาก่อนแล้วอะคุณพอละคุณเสียใจมามากแล้วกับจากการที่การถูกเทถูกทิ้งถูกเทตรงนี้มันเป็นการถูกเทแบบที่ว่า เทแบบไม่มีคำบอกกล่าวเทแบบชนิดที่ว่าไม่มีคำแก้ไขใดๆนะคะปัญหามันยังคงคาราคาซังกันอยู่แต่มีการเทกันไปตรงนี้คือคุณไม่เอาละคือคุณพยายามนิ่งสนิทคุณพยายามลืมแล้วก็โฟกัสอนาคตเพื่อตัวเองจริงๆค่ะนี่คืออารมณ์ของคนโสดของชาวกรกฎนะอารมณ์ของคุณก็ยังคงมีความคิดมีความที่ว่า แอบเสียใจอยู่บ้างนะคะแอบเสียใจอยู่บ้างแอบคิดถึงปัญหาเก่าๆอยู่บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จะไม่ได้ทำอะไรจริงๆไม่ได้สนใจแหละพยายาม เบี่ยงประเด็นตัวเองพยายามมองหาอนาคตมองหาลู่ทางใหม่พยายามอยู่ให้ได้นะคะปรับตัวปรับใจกับอนาคตที่ตัวเองกำลังวางเอาไว้นะคะเราเชื่อว่าคุณวางแผนอนาคตเพื่อตัวเองแล้วล่ะตอนนี้นะคะ ว้าวเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆค่ะนะคะคุณพยายามจะเริ่มต้น วางรากฐานให้กับตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะ ว่าแล้วจะมีใครบ้างไหมเราก็เชื่อว่าคุณอยู่แบบโสดอะชาวกรกฎ เป็นอะไรที่ว่าอยู่แบบโสดๆดีกว่าโฟกัสไปที่ความสำเร็จของตัวเองดีกว่านะคะ เรื่องของความรักที่มันคาราคาซังที่มันจบกันมาแล้วอะคุณก็ไม่อยากจะได้คำแก้ตัวไม่อยากจะได้อะไรละไม่อยากจะรับรู้ละนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้มันรักรักเลิกเลิกแล้วก็มันยื้อกันมาสักพักละเราเชื่อว่า มันจืดจางด้วยมันไม่ใช่ยื้อมันจืดจางกันมาสักพักแล้วเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมันก็เลยไปต่อไม่ได้นะคะ มาดูค่ะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหมเนี่ยเห็นคุณโฟกัสอนาคตเพื่อตัวเองแล้วเนี่ย โอ้ ทำไมคุณยังคิดมากคิดเยอะกับเรื่องราวในอดีตความรักเลยค่ะนะคะเขาบอกมาว่าไม่แน่นะคะเร็วๆนี้นะคะอาจจะมีคนมาหยิบยื่นให้คุณก็เป็นไปได้นะคะหยิบยื่นความรักให้ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกมาว่าตัวคุณยังไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้สนใจเรื่องของความรักเลยเพราะว่ามันยังมีอดีตที่มันยังเจ็บอยู่นะคะยังมีแผลมากๆนะคะ โฟกัสไปที่ความสำเร็จให้กับตัวเองดีกว่า มีค่ะนะคะเราเชื่อว่าคุณเป็น มีคนเข้ามาแหละ อาจจะเป็นคนที่มีบาดแผลเหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังเรื่องราวของความรักเช่นเดียวกับคุณนะคะคือตรงนี้คือมีเข้ามาหาคุณแน่ๆแต่คุณก็ไม่ได้เลือกอะเรามองว่าแผลของคุณยังอยู่เลยอะค่ะนะคะ มันเป็นตราเขาบอกว่ามันเป็นตราอาจจะเป็นตราแบบ ตราติดหัวใจของคุณไปอีกนานเลยอะเรามองว่าอีกนานมากๆนะคะเป็นแผลใหญ่มากๆตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะ เริ่มต้นกับใครได้นะคะนี่คือประเด็นของคุณเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่า จะยอมเปิดใจบ้างไหม เพราะเราเห็นแล้วล่ะว่ามีคนเข้ามานะอาจจะเป็นการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ ผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะคะ ตรงนี้ โลกโซเชียลก็หมายถึงว่าติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน ผ่านเฟซนะคะผ่านอะไรได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะผ่านช่องทางแอปหาคู่อะไรอย่างนั้นอะได้หมดแหละนะคะเรามองแบบนี้นะ โอเคค่ะเขาบอกมาว่าคุณไม่อยากจะไขว่คว้าแล้วเรื่องราวของความรักนะคะไม่อยากจะสนใจแล้วพยายามค้นหาชีวิตของตัวเองแล้วพยายามโฟกัสตัวเองแล้วพยายามมองอนาคตมองเป้าหมายเพื่อตัวเองแล้วคุณระวังด้วยนะคะคุณระวังคุณหวงโสดอ่ะคุณระแวดระวังคุณ ไม่พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับใครค่ะมีคนเข้ามาหาคุณค่ะนะคะหยิบยื่นไมตรีให้คุณจริงๆเขาคนนั้น อาจจะแอบมองคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ แอบมองคุณมานานแล้วหรือส่องคุณมานานแล้วก็เป็นไปได้ด้วย อยู่ที่ว่าเขาบอกมาว่าชาวกรกฎคุณไม่อยากจะไขว่คว้าเรื่องราวของความรักอีกต่อไปแล้วอ่ะ นี่คือเหตุการณ์ของชาวกรกฎค่ะนะคะ เปิดใจได้นะคะถ้าคุณยอมเปิดใจเขาบอกมาว่าสิ่งที่คุณยอมเปิดใจ วันหลังจากที่คุณค้นพบ ตัวเองหลังจากที่คุณ เลิกระแวงนะคะเขาบอกมาว่าถ้าคุณเปิดใจคุณก็จะได้พบคู่ครองเราเชื่อว่าคุณน่าจะได้พบคู่นะคะพบคู่ที่เหมาะสมด้วยนะคะ ถ้าจะบอกว่าตรงนี้เป็นคู่แท้ไหมเราก็เชื่อว่าเป็นคู่แท้แต่คู่แท้บนโลกใบนี้ไม่ทราบว่าจะมีจริงหรือเปล่าแต่เราก็เชื่อว่าคุณน่าจะได้พบคู่ครองนะคะ สามารถเดินจูงมือเคียงข้างกันไปในอนาคตวันข้างหน้าได้นะคะอยู่ที่ว่าเขาบอกมาว่าคุณต้องรีบเปิดใจนะอย่าระแวงมากไปนะคะมีการติดต่อพูดคุยนะคะคนคนนั้นอาจจะเจ็บมาแบบคุณคนคนนั้นอาจจะผิดหวังในความรักแบบเดียวกันกับคุณก็ได้ค่ะนะคะ โอเคนะคะนี่คือเรื่องราวของคนโสดนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะช่วงนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ